ออกกำลังกาย สิบห้า นาที lower body สำหรับวัย สี่สิบ บวกนะครับ เราจะมาเล่นแบบ body weight กัน แล้วก็เล่นแบบช้าๆ ง่ายๆ ทำไปพร้อมๆกันครับผม ถ้าพร้อมแล้ว ลุย สวัสดีครับ ผมต้าที่ดีไซน์ครับ เทรนเนอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านการออกกำลังกายในผู้สูงอายุ ผู้ที่มีปัญหาการปวดหลัง แล้วก็ผู้ที่ต้องการฟื้นฟูสภาพร่างกายให้กลับมาแข็งแรงใช้ชีวิตได้ปกติอีกครั้งหนึ่งครับ จับเวลากันนะครับ ผมมีเวลาอีกสิบวินาทีเรามาเริ่ม warm up กันนะครับท่าแรกเราจะเป็นการ marching นั่นเองเนาะคือการก้าวเท้าย่ำอยู่กับที่นั่นเองเนาะไม่ต้องรีบนะครับ ช้าๆเนิบๆแต่ขอให้ยกเข่าขึ้นมาให้สูงเนาะเพื่อเป็นการ warm up ตัวสะโพกของเราไปในตัวด้วยเนาะแขนสองข้างแกว่งไกว มาเราจะเตรียมตัวไปท่าที่สองกันนะครับบริหารและก็ warm up ตัวข้อเท้าของเราด้วยการเท้าขวานะครับผมจิกพื้นไว้แล้วค่อยๆหมุนหัวเข่าของเราไป แบบนี้ แล้วเตรียมตัวเปลี่ยนข้างไปข้างซ้ายบ้าง ปักเท้าซ้ายลงด้านหน้าแล้วเราก็หมุนออกด้านนอกไปนะครับผม ถัดไปเรามายกขาขวาขึ้นด้านหน้าแล้วหมุนออกข้างแล้ววางซ้ายแล้ววางขวาเป็นการเปิดตัวสะโพกของเรานะครับสำหรับใครที่นั่งนานๆและอาจจะสะโพกค่อนข้างติดเคลื่อนไหวได้ไม่ค่อยดีเนาะ มา อีกท่าหนึ่งคือบิดตัวไปทางซ้ายและบิดตัวไปทางขวาสังเกตเท้าของผม จังหวะที่ผมบิดขวาส้นเท้าซ้ายเปิดบิดซ้ายส้นเท้าขวาเปิดอย่าทำแข็งๆแบบนี้เนาะ เราลองบิดเพิ่มมุมองศาให้มันเพิ่มขึ้นด้วย อ่า ถัดไปมา wood chop อีกทีครับผมยืนเท้ากว้างเท่าหัวไหล่ย่อลง squat พร้อมกับแกว่งมือลงไปด้านขวาและขึ้นไปด้านซ้ายด้านบนมาขออีกทีหนึ่งแล้วเปลี่ยนข้างเป็นลงไปทางซ้ายและบิดไปทางขวา ให้ลำตัวของเราได้ทำงานไปในตัวพร้อมกับตัวสะโพกและหน้าขาของเรา สุดท้ายครับ leg swing ครับผมเรายืนและแกว่งขาไปด้านหน้าและไปด้านหลังนะใครที่รู้สึกว่าจะล้มเอามือแตะกำแพงหรือแตะอะไรไว้ก็ได้ผมนี่คือจับดัมเบลเนาะ แล้วแกว่งไปด้านหน้าด้านหลังหลังจากนั้นเราเปลี่ยนข้างครับผมมา เราจะมาเริ่มต้น ออกกำลังกายกันหัวใจของเราเริ่มเต้นแรงแล้วก็เริ่มหายใจหอบเล็กๆแล้วเนาะท่าแรกของเราเป็นท่าสควอตกันครับผมขาสองข้างเรากว้างเท่ากับหัวไหล่เนาะหรือจะแคบกว่าอีกนิดนึงก็ได้ไม่มีปัญหาหลังจากนั้นครับเราย่อขาลง แล้วก็ให้ก้นของเราถอยไปด้านหลังรองเท้าเนาะศอกแตะหัวเข่าและยืนขึ้นทันที ศอกแตะเข่าและยืนขึ้นมือประสานกันไว้ที่หน้าอกของเรา พยายามหย่อนก้นก่อน ก่อนที่จะพับเข่านะถอยก้นไปข้างหลังก่อน แล้วค่อยย่อเข่าลงมา สังเกตด้านหน้าตรงๆอย่างนี้ เห็นไหมเท้าของเราอาจจะกว้างเท่าหัวไหล่ก็ได้ หรือกว้างกว่าเล็กน้อย ไม่มีใครว่านะเราสามารถปรับตามความถนัดแต่ละคนได้เลย เพียงแต่ยิ่งเรายืนแคบ หน้าขาของเราก็ยิ่งทำงานมากขึ้นนั่นเองเนาะ โอเค พัก สิบห้า วินาที เดี๋ยวเราไปต่อท่าที่สองครับ ท่าที่สองคือ lunges เราจะ ยืน <coughs> ผมหันข้างให้ดูแล้วกันเนาะ ยืนตรง แล้วเราจะถอยเท้ายาว แล้วย่อตัวลง และยืนขึ้น ชิดแล้วเปลี่ยนข้าง ย่อตัวลง และยืนขึ้น มา หันเฉียงให้ดู ถอยเท้าขวา ย่อเข่าเกือบถึงพื้น ยืนขึ้นและก้าวเท้าประชิด ถอยเท้าซ้าย ย่อลงและยืนขึ้น สังเกตอย่างหนึ่งคือผมจะยืนขาค่อนข้างกว้าง ไม่ว่าจะด้าน เท้าเท้านำเท้าตามนะครับ หรือว่าด้านข้าง ก็ต้องกว้างให้ได้อย่างน้อยเท่าๆกับหัวไหล่เนาะ ถอยลึก ย่อลงเข่าเกือบแตะพื้น และก้าวมาชิด มา ไปต่อ ต่อไป ท่าถัดไปเราจะลงไปเล่นกับพื้นแล้วเนาะ มากริดบิดครับผมใครมีเสื่อปูเสื่อได้นะ หรือใคร ไม่ปูเสื่อก็ได้ไม่เป็นไรเลย เพราะว่าท่านี้เราจะไม่ได้เจ็บหลังอะไรขนาดนั้นเนาะนอนหงายครับ ชันขาเอาไว้ เท้าสามารถห่างจากก้นเล็กน้อยได้ มือสองข้างประคองพื้น แล้วค่อยๆหมุนก้นขึ้น ยกก้นขึ้นมา แล้วเกร็งค้างไว้ครับ แล้วลง ไปกันต่อท่านี้ทำให้กล้ามเนื้อก้น แล้วก็แฮมสตริงแข็งแรง แล้ววางลง เริ่มต้นจากการค่อยๆหมุนสะโพกขึ้นก่อน แล้วค่อยๆยกก้นให้ลอยขนาน กับตัวตั้งแต่หัวเข่าก้นแล้วก็แผ่นหลังนะครับ เป็นไม้กระดาน แล้วลงไม่ต้องรีบนะ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องขึ้นลงเร็วๆอย่างนี้เนาะ เราเล่นช้าๆ โฟกัสเกร็งกล้ามเนื้อ และลงให้กล้ามเนื้อมันเกร็งที่สุด แล้ววางลง อีกทีนึงมา โอเค ถัดไปคือ calf raise ครับ ผมบริหารกล้ามเนื้อน่องกันบ้าง ทำยังไง บริหารกล้ามเนื้อน่องคือการ เขย่งเท้าขึ้นมานั่นเอง สองข้างพร้อมๆกันเลย ใครรู้สึกว่ากลัวล้ม หาอะไรจับไว้เล็กน้อยประคองไว้ไม่ให้ล้มนะครับ แล้วเราเขย่งเท้าให้สุดขึ้นมา แล้ววางลง จังหวะที่ขึ้น ขอให้ค้างเอาไว้สัก หนึ่งถึงสอง วินาที แล้วค่อยหย่อนลง หลายๆคนที่เป็นผู้หญิง เราอาจจะเคยได้ใส่ส้นสูงมาบ้างอยู่แล้วนะครับ เนี่ยแหละคือการบริหารกล้ามเนื้อน่อง นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมบางครั้งกล้ามเนื้อน่องของเราถึงปูดใหญ่เพราะเราเขย่งใส่ส้นสูงตลอดเวลาเนาะ แต่ทีนี้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ที่เราอาจจะไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อน่องบ้างเลยเนาะ การบริหารมันให้แข็งแรงเนี่ยก็ทำให้หัวเข่าของเราข้อเท้าของเราเนี่ยมันมั่นคงมากขึ้นนั่นเองเนาะ มา ย่อลงและเสร็จแล้วเขย่งขึ้น แตะพื้นสุดท้ายครับผมมาหากำแพงกัน ของผมจะใช้เป็นตัวประตูอันนี้เนาะค่อนข้างแข็งแรง ก็คือพอจะรับน้ำหนักผมได้ ผมจะนั่งย่อตัวลงไปแบบนี้เนาะหลังพิงครับแล้วก็ค้างเอาไว้ครับพยายามงอเข่าให้ได้เก้าสิบองศาใครที่มือใหม่ยังลงไม่ได้เก้าสิบองศาแบบนี้ไม่เป็นไรเอาก้นเอาแผ่นหลังแนบตัวกำแพงไว้เลยขามันอาจจะชี้เฉียงขึ้นมาแต่ว่าเอาเป็นว่าตามความแข็งแรงของเราแล้วกันเนาะค้างเอาไว้แบบนี้ครับใครที่พอไหว ลองหย่อนลงมาให้เตี้ยลง ให้ขนานแบบนี้เนาะ แล้วพิงเอาไว้ โอ้โหพอลงมาค้างในลักษณะนี้เนี่ย ขาชาแล้ว ค้างเอาไว้เลยท่านี้ดีต่อตัวสะโพกและดีต่อตัวหน้าขาของเรามากๆนะครับผมเป็นลักษณะการออกกำลังกายคล้ายๆท่าสควอตแต่เป็นการเกร็งค้างเอาไว้นั่นเองเนาะ โอเคพักหนึ่งนาทีครับ
Might be over tomorrow, but we got this day forever. Yeah, we got the summer forever. If it's only for now, I don't mind.
สวัสดีครับ ผมต้า Healthy Design ครับ เป็นเทรนเนอร์ประจำอยู่ที่ เอช ดี Gym Private Gym นะครับ ผมยิมของเราอยู่ที่ลาดพร้าวโชคชัยสี่นะที่ซอยสังคมสงเคราะห์สิบหกนั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะให้ต้าช่วยไกด์และก็ train การออกกำลังกายให้นะครับผมก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาได้เนาะแล้วเดี๋ยวจะมาช่วยปั้นคุณให้สุขภาพดีขึ้นรูปร่างดีขึ้นและก็แข็งแรงขึ้นแน่นอนครับกลับมาเตรียมตัวเซตที่สองกันครับเราเริ่มจากท่า squat นั่นเองเนาะขาสองข้างกว้างเท่ากับประมาณหัวไหล่เนาะและก็ค่อยๆย่อก้นลงไปด้านล่างและขึ้นมาพอศอกของเราแตะพื้นแตะหัวเข่าแล้วเราก็เหยียดตัวขึ้นมาทันทีนะครับจังหวะลงเราหายใจเข้าจมูก และขึ้นแล้วเป่าปากโอเคลงหายใจเข้าจมูกขึ้นแล้วเป่าปากพยายาม เกร็งหน้าท้องของเราไว้ตลอดเวลาแล้วก็ให้สะโพกของเรามันหมุนไปด้านหน้าด้วยเนาะบางคนแอนอย่างนี้เนาะ แอนอย่างนี้แล้วหลังแอนมากๆเลยปวดหลังสุดๆเลยนะครับพยายามม้วนสะโพกไปด้านหน้า แต่ก็ไม่ม้วนจนเป้าแอนเวอร์ๆอย่างนี้นะครับเราให้มันพอดีพอดีกลางๆนะมาอีกห้าวินาทีไปด้วยกันสี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคท่าต่อไป lunges นะครับอย่างที่บอกขาสองข้างต้องกว้างเท่ากับหัวไหล่ถอยหลังยาวๆย่อลงตรงๆแล้วขึ้นเห็นไหมมันจะไม่ล้มเนอะแต่ถ้าเรายืนแคบอย่างนี้ แน่นอนมันก็จะจะตกได้เนาะที่สำคัญมองจากด้านข้างก้าวยาวย่อลงเข่าเกือบถึงพื้นยืดขึ้นมาชิด ก้าวยาวย่อลงเกือบถึงพื้นยืดและชิดโอเคมองจากด้านหน้าไปด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับจะจะมั่นคง ถอยหลัง ย่อ ยืดและชิดจังหวะหายใจถอย เข้า ยืดปอวากโอ พ่นแรงไปหน่อยนะเหงื่อน้ำลายกระเด็นเต็มเลยมาอีกสิบวินาที ถอยย่อ ยืดและชิดมาเฉียงเฉียงมา ย่อ ยืดและชิดสุดท้ายถอย ย่อยืดโอเค ถัดไป glute bridge ครับเรานอน หงายลงไปได้ เท้าเราจะชิดก้นก็ได้จะไกลออกไปหน่อยก็ได้ถ้ายิ่งชิดก้นก้นก็ทำงานหนักมากขึ้นยิ่งไกลหน่อยก็จะเป็นตัว hamstring นะครับผมมายกขึ้น และลงค่อยๆหมุนก้นไปด้านหน้าและยกขึ้น และลงโอเคสุดยอดมากครับทุกคนไป ค่อยๆช้าๆโฟกัสที่กล้ามเนื้อก้นเป็นหลักอันดับหนึ่งเลยนะม้วนก้นขึ้นแล้วยกขึ้นอือหือ เกร็งสุดๆเพราะเมื่อวานผมเพิ่งเล่นขามาเนาะวันนี้ขายังปวดร้าวอยู่เลย เลยรู้สึกว่า feel ได้จริงๆ จังหวะยกขึ้นแล้วเราเป่าปากมา ลงแล้วหายใจเข้า ขึ้นเกร็งค้างไว้และลงโอเคต่อไปไปที่ calf raise ครับผมอย่างที่บอกหาอะไรจับเอาไว้ใครที่รู้สึกว่า มันเบาไปนะลองเพิ่มน้ำหนักก็ได้นะอย่างผมนี่ผมถือดัมเบลข้างละสิบสองกิโลเอาไว้ แล้วสังเกตผมจะเขย่งเท้าขึ้นมา และลงค้างไว้สักสองวินาทีหนึ่ง สองและลงโอเค หนึ่ง สองและลงใครใช้ตัวเปล่าก็ได้ไม่มีปัญหามือแตะกำแพงเพื่อประคองตัวได้หรือจะ challenge ตัวเองด้วยการฝึก balance การที่เราเซเซจะล้มเนี่ยเป็นเรื่องดีกับเราเนาะ มันช่วยให้แกนกลางลำตัวของเราทำงานประสาทสัมผัสต่างๆของเราต้องทำงานนั่นเองและในชีวิตประจำวันของเราก็จะล้มได้ยากขึ้นมากๆเลยถ้าเราฝึกอยู่บ่อยๆนะครับมา เดี๋ยวเราไปที่ท่าสุดท้ายท่าไม้ตายของเราสุดท้ายแล้ว คือ wall sit นั่นเองหากำแพงของเรามาแต่ละคนกำแพงของคุณคืออะไร มารอบนี้ผมขอพิงตัวดัมเบลของผมบ้างแล้วกันนะนี่ผมไม่ได้นั่งดัมเบลนะ ผมพิงดัมเบล พับเข่า และค้างเอาไว้ พิงประตูกลัวประตูมันจะหลุดออกไปข้างนอกอะเนาะ <laughs> พิงดัมเบลครับแล้วก็พับให้ก้นของผมสูงเท่ากับหัวเข่านะแล้วผมก็เกร็งค้างเอาไว้ อือหือ กระดูกทิ่มกับตัวดัมเบลเจ็บเลยทีเดียวนะครับค้างไว้โอ้โหหน้า หน้าขาเกร็งแล้วก็ชาแบบสุดๆสี่สิบวินาทีสู้ๆครับตอนนี้เรามาครึ่งทางแล้วยี่สิบวินาทีแล้วไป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 สู้ไปด้วยกันโอ้โหนี่เมื่อวานผมเล่น ขาไปหมาดๆนะครับวันนี้คือ ขาระบมมากๆแล้วมาถ่ายคลิปให้ทุกคนอีกป่ะห้าวินาทีห้าสี่สามสองหนึ่ง yes โอ้โห มาสิบวินาทีเดี๋ยวเรามายืดเหยียดกันครับเริ่มต้นจาก ต้นขาซ้ายก่อนนะพับขาซ้ายขึ้นมาส้นเท้าแตะก้นและค้างไว้ครับมือของเราจะแตะกำแพงไว้ก็ได้เนาะหรือว่าจะเอาเข่าทิ่มพื้นไว้ก็ได้เอามือยกขึ้นแล้วก็ balance ไว้นะครับตอนนี้เข่าของเราสองข้างอยู่ข้างๆกันนะ หายใจเข้าออกลึกๆเป็นช่วง relax ของเราแล้วครับพับเท้าขวาขึ้นมา ส้นเท้าแตะก้นใครแตะไม่ถึง ตึงอย่างนี้อือหือก็ไม่เป็นไรค้างไว้อย่างนี้ก็ได้เนาะ ใครที่พอจะได้พยายามดึงเข้ามาให้มากขึ้นมันก็จะตึงหน้าขามากขึ้นแหละ แล้วก็ทำได้จนถึงระดับหนึ่งเราจะแตะก้นได้แบบนี้ หลังจากนั้นเท้าซ้ายครับผมปักส้นเท้ามาด้านหน้าย่อเข่าขวาลงพับสะโพกหลังตรงมือสองข้างแตะขาทั้งสองข้างไว้แล้วค้างไว้อย่างนี้แหละเนาะ ยืดตัวแฮมสตริงข้างซ้ายของเราครับ สลับข้างเอาโดดสลับเท้าขวามาข้างหน้าส้นเท้าวางย่อเข่าซ้าย หลังตรงพับสะโพกโอเค ยอดเยี่ยมมาก
I remember a girl, I would sneak into her parents' house.
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนท่ากันอีกยืดตัวน่องกันบ้างนะครับผมอ่ะ อยู่ท่านี้แต่เหยียดขาซ้ายออกไปให้ไกลแล้วไปด้านหลังลึกๆนะครับผมแล้วเท้าสองข้าง เหยียบให้เต็มพื้นเลยแล้วย่อเข่าด้านหน้าไว้ คล้ายๆท่าอะไรคล้ายๆท่า lunge เนาะท่า lunge แบบนี้ ถัดไปเปลี่ยนข้างบ้างซ้ายอยู่หน้าขวาอยู่หลัง และย่อขาลึกๆเท้าสองข้างเหยียบให้เต็มเลยขาที่อยู่ด้านหลังพยายามเหยียดเข่าเอาไว้นะ ถ้าเราไม่เหยียดเข่ามันจะไม่ค่อยตึงตัวน่องเลยเราต้องเหยียดเข่าไว้ นี่ถ้าเข่างอมันจะเป็นอย่างนี้ส้นเท้ามันจะเปิดขึ้นมา เราเหยียดส้นเท้าก็จะเหยียบพื้นลงไป อีกท่าหนึ่งครับผมเอาเท้าซ้ายอยู่ด้านหน้าเข่าขวาอยู่ด้านหลังแล้วก็หมุนสะโพกมาด้านหน้าครับและโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย ยืดตัว สะโพกขวาของเรากันเนาะมือสองข้างวางไว้ที่หน้าขาซ้ายครับและยืดอกขึ้น โดนสะโพกมากๆผมขอหมุนเปลี่ยนข้างครับเท้าขวาอยู่หน้าเข่าซ้ายอยู่หลัง ยืดตัวขึ้นหมุนสะโพกไปข้างหน้าและโน้มตัวไปเล็กน้อยมือสองข้างวางไว้ที่หน้าขา อีกสองท่าครับเท้าซ้าย ลงมาพับไปด้านหน้าชี้ออกด้านข้างแบบนี้เนาะเท้าขวา ต่อเท้าซ้ายครับชี้ไปด้านหลังและโน้มตัวนั่งพับตัวลงมาข้างหน้าครับผมยืดก้นซ้ายกัน
When we were younger.
หลังจากนั้นสลับครับ เอาเท้าขวามาด้านหน้า เท้าซ้ายต่อไปด้านหลังแบบนี้เนาะ แล้วพับตัวมาด้านหน้าครับผม หันข้างให้ดูอีกนิดเนาะ
I look in the mirror, who's looking back at me? I don't know what happened.
และนี่ก็เป็นคลิปบริหารกล้าม เนื้อ lower body หรือกล้ามเนื้อช่วงล่างของเรากันภายใน
Guess we weren't meant to be. I know we had problems.
สิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับผม ใครที่ลองเล่นคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไง
I thought we could fix them, but we got tired.
ก็สามารถ พิมพ์มาบอกผมกันได้นะ
There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on.
และเดี๋ยว จะมีคลิปใหม่ๆดีๆแบบนี้มา ให้ทุกคนอีกนะครับผมเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าครับ ต้า Healthy Design ไป
I'll get over you, only wish that I.
ก่อนครับ บ๊ายบาย